สวัสดีครับ วันนี้ก็มาบรรยายอีกแล้วนะครับ เรื่องของการฉีดฟิลเลอร์บริเวณ Mid Face แล้วก็บริเวณใต้ตาทุกๆ ครั้งนะที่มีการบรรยายเรื่องนี้มีคุณหมอมาฟังเยอะมากที่สุดเลยนะครับ เพราะเป็นบริเวณที่เรียกว่าคนไข้สนใจมากคือฉีดบริเวณใต้ตาทำยังไงให้ใต้ตาดูสดชื่นขึ้นดูไม่อิดโรย แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะครับเราถ่ายทอดให้กับคุณหมอที่มาเรียนนะทั้งเรื่องของ part lecture live demonstration และสุดท้ายก็จะเป็นการ hands on นะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันในวันนี้ครับ
คือรู้สึกว่าโอเคมาก เพราะว่าอาจารย์เนี่ยรีวิวนะคะ แล้วก็แบบคือรีวิวตั้งแต่ anatomy คือทำให้เราแม่น basic อะค่ะ ซึ่งมันก็ช่วยนะคะในการที่เราจะไปฉีดเคสจริงอะค่ะว่าเราต้องฉีดตำแหน่งไหนหรือว่าแบบเข้า plane ไหนหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากอาจารย์สอนตั้งแต่ basic แล้วนะคะ การทำหัตถการหรือว่าการ hands on เนี่ย อาจารย์เนี่ยได้ควบคุมทุกขั้นตอนในการทำเลยนะคะ รวมถึงว่ามีอาจารย์ผู้ช่วยสอนมาช่วยคุมด้วยอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถทำได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวค่ะ